นี่นะครับก็เป็นภาพเหตุการณ์ ที่แม่ที่ค่างนะครับได้จากไปแล้วนะครับส่วนลูกน้อยของเขาเองนั้นก็ยังไม่ทราบว่าแม่ของเขานั้นได้เสียและจากโลกนี้ไปแล้วนะครับแม่ค่างนะครับได้พาลูกน้อยมาหาอาหาร มาปีนต้นไม้เพื่อหาผลไม้กินนะครับแต่ก็ต้องประสบเคราะห์กรรมประสบเคราะห์ร้ายถูกสุนัขที่เฝ้าพื้นที่อาณาบริเวณของหน่วยงานทหารนี้ไล่กัดจนสิ้นใจนะครับ แต่เขานั้นก็ยังปกป้องลูกเขาอย่างสุดชีวิตทำให้ค่างตัวนี้นั้นได้รับความปลอดภัยและก็มีเจ้าหน้าที่ทหารเรือมาให้การช่วยเหลือไว้อย่างทันท่วงทีนะครับ ลูกค่างตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ภาพสุดสะเทือนใจที่ลูกค่างตัวน้อยนอนอยู่ในอ้อมกอดแม่ โดยไม่รู้ว่าแม่สิ้นใจแล้ว ด้วยความรักของแม่ที่ปกป้องลูกน้อยสุดชีวิต เพื่อให้ปลอดภัยจากอันตรายที่ไม่คาดคิด หลังจากพากันออกมาปีนต้นไม้หาอาหาร บริเวณค่ายทหารเรือ หาดทุ่งโปรง ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี กลับถูกฝูงสุนัขไล่กัด และฝังคมเขี้ยวจนสิ้นใจ และลูกค่างที่ไร้เดียงสา ก็เฝ้ากอดร่างแม่ไม่ห่างไปไหน จนมีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ และมีเพียงลูกน้อยเท่านั้นที่รอดชีวิต
ตอนที่เขาถูกกัดก็อยู่ด้วยกันนะครับหมากัดอะไรครับ
กัดแม่ครับ
แล้วตอนนั้นสุนัขกัดน้องอยู่ตรงไหนครับ
อยู่นี่ครับยามเขาไล่ทันครับ
ยามเขาไล่ทันแต่ไม่สามารถช่วยชีวิตแม่เขาไว้ได้ทันหรอครับ
เขากัดข้อคอเลยครับ
แล้วสุนัขตัวนั้นไปไหนครับ
ไปไหนไม่รู้ครับ
คือแล้วทำไมสาเหตุทำไม สุนัขถึงได้มากัดค่าง
ก็กัดบ่อย
เขามาทำอะไรที่เนี่ยครับ
มากินนี่ครับยอดนี่ครับ
อ๋อมากินต้นไม้มากินผลไม้ที่นี่เหรอครับ
เจ้าหน้าที่ทหารเรือย้ายร่างของแม่ค่างและลูกน้อยที่รอดชีวิต เพื่อส่งมอบให้ไปอยู่ในความดูแลของสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า บางละมุงจังหวัดชลบุรี เพื่อทำการตรวจพิสูจน์ก่อนฝังร่างผู้เป็นแม่ และทำการตรวจรักษาลูก ซึ่งตามร่างกายมีบาดแผลถูกกัดเล็กน้อย เพื่อให้ลูกค่างได้มีชีวิตอยู่รอดบนโลกใบนี้ และระหว่างทาง ลูกค่างก็นอนกอดปีนป่ายตามตัวผู้เป็นแม่เหมือนที่เคยทำ พร้อมแววตาที่หวังว่าแม่จะต้องตื่นขึ้นมา แต่แน่นอนว่าไม่มีวันนั้นอีกต่อไป
อันนี้โดนสุนัขกัดนะครับ น้องก็เสียชีวิต พี่ครับ เดี๋ยว
เขายังกินนมอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ต้องดูนะครับ อันนี้นะครับเราจะส่งมอบให้กับ
ไม่กัดมากต้องมีขอเอกสาร
ทางหน่วยงานมีบาดแผลเล็กน้อยเดี๋ยวได้ครับเดี๋ยวเอาบัตรประชาชนมา นี่นะครับ ลูกนะไปอยู่บ้านใหม่นะ อยู่บ้านใหม่นะลูกนะไม่ต้องกลัวนะลูกนะ